เป็นยังไงนะครับดูจาก
น้ำแบบไหลแรงมากนะพี่โจ๊ก
ใช่ครับนี่ฮะดูอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
ค่ะ
ฝั่งนี้ที่ดูดเข้าไปนี่แค่ประตูเดียวนะครับ
อืม
ถ้าเปิดครบหมดตอนน้ำเต็มๆ ที่ว่าสูงถึง6 เมตรนะ
อา
ล้นตรงนั้นนะ
อ๋อที่เราเห็นเป็นขอบๆใช่ไหม
จะ ใช่ฮะจะแรงขนาดไหนดูมาดูฝั่งนี้ครับ
มันไม่เห็นจะมีทางลงแบบว่าเล่นน้ำเลยอะพี่โจ๊ก
ก็เด็กอะฮะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่เขาเล่นเขาคงจะรู้แต่ว่าที่นี่ก็มี
อืม
ผู้ใหญ่ตายนะไม่ใช่ไม่มีมีนะครับมี
มีเหมือนกัน
คนมีอายุตายก็มี
มันก็ไม่น่าใช่แบบว่าที่ที่เขาแบบไปเล่นน้ำกันอะเนาะอืมน้ำแรงมากเลย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮป้ายใหญ่มากพี่โจ๊ก
ป้ายใหญ่มากอันตรายห้ามเล่นน้ำโดยเด็ดขาดเพราะกระแสน้ำแรงด้วยความห่วงใยจากนายก
ค่ะ อืม คือป้ายใหญ่ขนาดนี้คงไม่มีใครแบบว่าต้องลงไปเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ แต่เด็กเขา
ค่ะ
คงด้วยความคึกคะนองเขาฮะอยากจะเล่นอยากจะสนุกอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ถ้าน้ำขนาดนี้
ไม่
อย่างที่บอกแหละถ้าว่ายน้ำไม่เก่งไม่
คงคิดว่าตัวเองว่ายน้ำเก่งด้วย
ก็ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็เนี่ยฮะกลางสะพาน
ค่ะ
ป้ายก็มีแต่เขายังเล่นกันอยู่
อ้าว พอมาถึงตรงนี้แล้วทำไมมันเปลี่ยนล่ะพี่โจ๊ก
เพราะว่ามันเป็นไม้ครับ
อ๋อคือจากตรงแรกเป็นปูนแล้วก็มาเป็นไม้แล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ตอนนี้สะพานนี้จะข้ามไปถึงตรงจุดฝั่งนู้นนะฮะ
อันตราย อุ๊ยอะ
เลยกลางสะพานมาแล้ว
ค่ะ
ก็จะเห็นว่า จะให้เราเดินมา
อะฮะ
คือมันไม่มีจุดไหนน่าเล่นน่ะ
ใช่นะคะน้ำก็แบบว่าแรงมากเลยนะคะ
นึกออกปะ ใช่ครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็จะเป็น น้ำนี่ยังได้ยินเสียงน้ำตลอดนะฮะ
อืม
ดูดมาตลอด ลักษณะเนี้ยใต้ข้างใต้น้ำเนี่ย น่าจะเป็นแบบเหมือนวังเหมือนน้ำวนนะฮะดูดลงไปข้างล่าง
ค่ะ อ๋อคือถ้าลงไปเล่นยังไงปุ๊บก็ต้องโดนดูดแน่นอน
ก็ ต่อ ต้องโดนดูดลงไปแน่นอนครับ
ถ้าคนแบบว่าว่ายน้ำเก่งๆได้ไหม
โอ้โหคำว่าเก่งแค่ไหนก็น่าจะแย่นะ
ก็ไม่ได้ ใช่คงสู้แรงน้ำไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรง
ค่ะ
ปลายสะพานกัน
อ๋อๆๆ
แต่ที่เรื่องที่เล่าขานกัน ไม่ได้มีแค่น้อง3คนที่เสียชีวิตจะมี
อา
มากกว่านั้นนะฮะแต่ว่าที่เป็นข่าวดังคือเป็น น้อง3คนที่ได้ลงที่ออกข่าวไป
ค่ะ
หน่วยกู้ภัยหลายทีมมา
อืม
ช่วยกันงมนะฮะนี่นะดูเนาะดูจากฝั่งนี้นะฮะ
อืม ค่ะฝั่งนี้ก็ดูเหมือนแบบนิ่งๆไหม
นิ่งๆใช่ฮะ
ค่ะ
น้ำเนี่ยอย่าไปดูถูกเขาสินะ
อืม
ไอ้ที่ว่าไม่อันตรายมันอันตรายนะพวกนี้
อ
เหมือนไฟืฟ้าเหมือนอะไรพวกนี้ครับลักษณะเดียวกันเดี๋ยวเราเดินไปลงไปตรงนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูใต้สะพานกันที่น้องเขาโดดเล่นกัน
ม ไปดูตรงนั้นเลยจุดเกิดเหตุเลยนะคะโอ้โฮ
ใช่ครับผม จุดเกิดเหตุครับ เดี๋ยวถ้าปิ๊งไม่ไปเดี๋ยวพี่ไปเองเดี๋ยวพี่ลงไปดูข้างล่างเอง
ฮะ
คือตรงที่เดินเนี่ยไม่ใช่จุดเกิดเหตุแต่ว่าเป็นสะพานข้าม
อืม ค่ะ
ใช่ครับเป็นเหมือนสะพานข้ามเป็นเหมือนลักษณะเหมือนสะพานลอยลักษณะประมาณนั้น
ใช่
อื
ยังมีข้างล่างอีก
ม
ใช่ยังมีข้างล่าง
ที่แบบว่า
อืม
จะมีข้างล่างอีกที่ใช่เดินได้แล้วก็ตรงที่
เหมือนเดินได้นะถ้าคนแบบ
อืม
จุดที่น้องเขาโดดลงไปเล่นกัน
น้องเขามองไม่เห็นป้ายดิเพราะเขาโดดด้านล่างใช่ไหม
ฮะ โอ้ยมองเห็นป้ายยังไงก็ผมว่าเด็กก็คง
ป้ายใหญ่มาก
เด็กคะนองบางทีเราต้องเข้าใจแบบที่เด็ก
เด็กอยากเล่น
อา
แบบเขาอยากเล่นน้ำเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อะไรที่แบบว่าห้ามหรือว่าอย่านี่คือรู้สึกแบบอยากทำบางทีเราเองก็ยังเป็นนะ
อืม เออ
<chuckles>
งั้นแสดงว่าก็ไม่ปลอดภัยถ้าอยู่ๆ
อืม
ใช่ไม่ปลอดภัย
จะไปวิ่งเล่นข้างบนนั้นหรือไปเดินเล่นอย่างนั้น
ใช่
ใช่
ถ้ากลางวันก็ พอข้ามได้นะแต่กลางคืนบรรยากาศไม่น่าข้ามเลยฮะ
อันตรายมากอืม
ค่ะ
กลางวันเนี่ยเรายังข้ามกันยังมีคนถ้าสมมติตกไปสะพานมันผุพลุกหายไปยังมีคนเห็นแต่กลางคืนนี่
เออ ยังมีโอ้โห
ดูยังไงก็ไม่น่า
ขนาดกลางวันยังมีคนเห็นยังน่ากลัวเลยอะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนจะขึ้นไปข้ามตรงนั้นก็ต้องระวังนิดนึง
อา
ครับ
เพราะมันอันตรายหน่อย
ใช่
ใช่ฮะ
ค่ะ
ตรงไหนจุดไหนที่มันจะเฮี้ยน
มันจะมีจุดใต้สะพานจุดหนึ่งที่ให้พี่ตากล้องเขาจับไว้เดี๋ยวผมจะเฉลยใน
ค่ะ อืม
VTR ข้างหน้าเดี๋ยวเราไปดู
ค่ะ
อา
กัน
ไปดู
อ่าฮะ
โอเค
ครับผม
ขอดูหน่อย
นะสังเกตไหมฮะจากตรงนี้
ชัดๆค่ะ
น้ำแรงมาก
โอ้โฮ กลัวความสูง
กลัวเหมือนกันเหงื่อมือออกเต็มเลย
<chuckles>
นะฮะเดี๋ยวเรา
ใช่
ติ้งรอพี่ฝั่งนี้ก่อนนะ
ค่ะ เพราะว่า ขาอ่อนมากเลยไม่
อ่อนเหมือนกันเนี่ย
ใช่ไหมเวลากลัวความสูงแล้วขาแบบจะสั่นอะมันไม่นิ่ง อืม ไปแล้วค่ะหนึ่งท่าน
เนี่ยครับประตูใหญ่
จะเดินยังไงดีอะ อันนี้มิ้งไม่สามารถไปได้นะคะเพราะว่ากลัวความสูง
ตรงนี้ถ่ายมานะฮะ สังเกตได้จากน้ำแรงมากเชี่ยวมากเสียงน้ำมีเสียงน้ำตลอดนะน่าจะเป็นจุดตรงนี้ฮะที่เด็กน้องๆเขาโดดกัน แล้วเสียชีวิตนะฮะ บริเวณนี้
เฮ้ยแต่แค่ตรงนี้ก็สูงแล้วนะพี่โจ๊ก
ใช่เขาคงเด็กกลัวความสูงกันที่ไหนล่ะ
เด็ก
เขาคงไม่กลัวความสูงหรอกมั้งเด็กๆอ่ะ
กลัวมากเลยแล้วก็แบบว่าสายน้ำแบบว่าเชี่ยวมากไหลแรงมากนะคะ
รู้สึกจะเป็นฝั่งนี้นะฮะที่ภาพข่าวได้ออก
เราเกาะเสาไว้ก่อน
รายการออกภาพข่าวออกรายการโทรทัศน์ไปฮะออกข่าวออกอะไรไปน่าจะเป็นฝั่งบริเวณนี้ ที่งมกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามกลับไปนะครับ
ค่ะ ค่อยๆมานะวิ่งมาเลยก็ได้ค่ะ โอ้โฮ
ครับผม เดี๋ยวเรา
อืม
จะลงไปสำรวจข้างล่างกันนะฮะ
เราเลยเหรอพี่โจ๊ก
เราน้องไม่ต้องลงเดี๋ยวพี่ลงก็ได้
มันไม่มีทางลง
มันไม่มีทางลงแต่ว่าเราก็ต้องลงครับ
เออ โอเคเดี๋ยวหนูอยู่ตรงนี้ดีกว่าค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่อยๆนะต้องเกาะไหม เกาะนั่นอะไรเหรอ อะไรอะ
มาดูนี่ครับ ที่เราทำพิธีไปรอบแรกนะฮะ เห็นไหมครับ ตุ๊กตา
เหมือนพี่โจ๊กจะเห็นอะไรนะคะ
ขอนเกิดขึ้นนะฮะ ตา
แต่ยังไม่แน่ใจเหมือนเป็นของที่เขาเอามาไหว้อะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่ จะสังเกตได้ว่า
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
จาก ความลึกนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เหมือนเป็นของที่เขาเอามาไหว้นะคะแล้วก็มีการวางไว้ใต้สะพานนะคะมีการแบบเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
โอ้โห
เราก็ไม่แน่ใจตอนนี้พี่โจ๊กก็ลงไปอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว
ลึกนะฮะเราเห็นจากตรงนี้ แต่ก่อนเนี่ยเส้นคลองรังสิตใช้เป็น ที่สัญจร ค้าขายสมัยโบราณด้วยนะฮะตรงนี้ จะยาวไปถึงนู้นออกไปถึงนครนายก
ไปแอบดู
นะครับ ตรงนี้เป็นดินชื้นๆ
มีอะไรไหม
นี่เรามาถึง
หายไปแล้ว
จะถึงประตูน้ำอยู่แล้วนะฮะ
หายไปกับใต้สะพานไปแล้ว
จะได้ยินเสียงน้ำแรงมากตรงนี้
น้ำลึกแล้วก็เชี่ยวมากเลยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ไม่เห็นพี่โจ๊กแล้วเพราะว่าพี่โจ๊กมุดเข้าไปใต้สะพาน
นะฮะน้ำแรงมากครับเสียงจะได้ยินชัดมากนะครับผมนี่คือความน่ากลัวของสายน้ำ ที่เขาเรียกว่าสายน้ำดูดวิญญาณตรงนี้นะครับที่ว่า โยนไปดิ
อะไรอ่ะ
น้ำแรงมากนะฮะขนาดพัดหินยังไปเลย
บรรยากาศข้างบนนี่ค่อนข้างที่จะเย็นมากนะคะแล้วก็ ที่เราเห็นก็จะมีแบบไม้กระดานพาดอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งเป็นช่องที่วิวินกับพี่โจ๊กนี่รู้สึกเสียวๆมากที่สุดเพราะว่าด้านหลังมันจะมืดมาก
ก็เดี๋ยวเรา
อยู่คนเดียว
อยู่นานไม่ค่อยดีเรากลับขึ้นข้างบนด้านบนกันดีกว่าครับผม โอ้ นี่อีกแล้ว แสดงว่าต้องมีการเส้นอะไรบางอย่างนะตุ๊กตาที่ผมเอามาไหว้ตอนแรก นะครับเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาคนรับใช้กับตุ๊กตานางรำพวกนี้ฮะ
ได้ไหม
เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันดีกว่าครับ
ขึ้นได้ไหม
ลำบากตอนขึ้นนี่แหละครับ
อืม โอเค เป็นไงบ้างข้างล่าง
น้ำ แรงมาก
ค่ะ แล้วเมื่อกี้เห็นหายเข้าไปข้างใต้นี่มีที่เหรออ้าวเหรอ
มีตุ๊กตา มีตุ๊กตาแบบตุ๊กตาที่เอามาไหว้ไง แบบที่พี่เอามาไหว้อะก่อนหน้านี้
อ๋อ เอาแล้วเมื่อกี้เรายืนตรงนั้นเป็นไรไหมเนี่ย
แสดงว่าต้องมีการเส้น ไม่น่าจะเป็นไรครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมอ๋อ
ถึงเขามาโยนกันไว้แล้วตรงนู้น
ค่ะ
ที่หลบไปตรงนู้นมันจะเป็นมุมหนึ่งที่
อ่าฮะ
สามารถยืนได้ตกปลาได้
อ๋อเมื่อกี้แอบเห็นว่าหายไป
ดูจากคราบน้ำที่พี่ไปยืนอ่ะ
ค่ะ
มิดเลยนะ
อืม
นั่นน่ะคราบน้ำมาถึงนี่เลยนะ
แสดงว่าปกติถ้าน้ำช่วงน้ำขึ้นนี่คือลึกมาก
ใช่ครับ
อืม
เห็นไหมครับตรงนี้คือจุดเกิดเหตุที่งม
ค่ะ อืม
ศพน้อง3คนขึ้นมานะฮะตรงนี้แล้วก็ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้เลยใช่ไหมพี่โจ๊ก อืม
ตรงนี้ฮะแต่ตรงนี้เรา
แต่มันลงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่สามารถลงได้ฮะถ้าลงได้ผมลงให้ไปแล้ว
อืม
ดีลงไม่ได้ครับ
ค่ะ
ก็เอาพอหอมปากหอมคอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า
ใช
เดี๋ยวไปพบ่กับพี่ต้องและคุณรันที่สตูกันดีกว่าครับ
ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทีมงานด้วยแล้วกันนะคะกับสยามรวมใจนะคะปู่อินนั่นเองนะคะที่คอยให้ความดูแลนะคะทำให้เราเนี่ยถ่ายทำกันอย่างราบรื่นกันเลยทีเดียวและต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลจากญาติของน้องซ่านะคะรวมไปถึงเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยแล้วกันนะคะต้อง
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับผม
นิดนึงนะคะขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราไปเจอกันในสตูค่ะ
ครับ
ชื่อเอิร์คครับผมเรียนอยู่ป.4 ฮะก็ เหงาเหงาครับไม่มีเพื่อนจะเล่นฮะเพราะแต่ก่อนซ่าเขาเป็นเพื่อนเล่นกับผมมานานฮะซ่าเขาเป็นเด็กขี้เล่นขี้คุยรักเพื่อนฮะรู้สึกเหงาเหงา ก็คิดในใจว่าทำไมเขาจากไปอย่างนี้ ตอนนี้ครับผมอยากบอกซ่าว่า ถ้าซ่าเขายังอยู่ณตรงนี้ เวลานี้ขอให้ซ่าเขาไปสู่สุคติครับ
อืม
ทุกท่านเงียบเลย คือ
นะคะ
ยังไงบ้างพี่โจ๊กเล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์ทั้งหมดที่พี่โจ๊กไปมาเริ่มต้นจากอะไร
พี่โจ๊กไปสำรวจด้วย
ตอนแรกไป
เห็นบอกว่าไปสำรวจมาก่อน
ที่ไปดูมาก่อนใช่ไหมฮะก็
ค่ะ
ผมจะมีครูบาอาจารย์ผม ที่คอยปรึกษาคอยอะไรเงี้ยที่แบบทำพิธีไหว้ทำพิธีอะไร
ค่ะ
เขาบอกเอ้า ไหว้ตรงนี้นี่นะโจ๊กไหว้อย่างนี้นะตุ๊กตาที่ผมเห็นนะตุ๊กตานะไอ้คนใช้กันนางรำอ่ะ
ค่ะ อืม
ผมก็ไหว้เพื่ออะไรเราก็ไม่เข้าใจก็ไปไหว้เสร็จ
อืม คือใช้ตุ๊กตานางรำ
มา ใช่มาเฉลยตอน
คนใช้อืม
ที่เป็นนั้นนะ แล้วผมก็ถามว่าทำไมถึงต้องใช้ตุ๊กตา
อืม อืม
เพราะเหตุอะไรถึงต้องใช้ตุ๊กตา
อืม
เพื่อเส้นเพื่ออะไรด้วยเขาบอกว่า เป็นการถ่ายดวงจิตดวงวิญญาณ เป็นการวัดกันที่เราทีมงานเราจะไปช่วยเนี่ยช่วยได้กี่ดวงจิต
อืม อืม
ช่วยกี่ดวงวิญญาณนี่คือความเชื่อนะฮะไม่
อื ม
ต้องอะไรสักทีเดียวเชียว คือ ผมมานั่งคิดทีหลังโอ้โหลุงนี่ ซื้อไปเป็น10แล้ว
แล้วพี่ซื้อไปเท่าไหร่พี่โจ๊ก
2 ตัว
อ๋อ
ตัว
2 ตัวเอง ก็เลยเท่ากับวัดกันว่าก็ช่วยได้แค่2ดวงวิญญาณที่ไปปรากฏเหมือนเป็นการ
อ๋อ คือเขาก็คือไม่ได้บอกให้พี่โจ๊กซื้อทั้งหมดเท่าไหร่แต่ว่าวัดใจ
ใช่ฮะเขาวัดกันวัดกับเราฮะวัดกับเราว่าเราจะปลดปล่อยเท่าไหร่
อ๋อ
เราก็คิดว่ามันก็
คงไม่มีอะไรแบบนั้นอืม
ไม่มีอะไร ฮะ มันได้เฉลยตรงที่เราไปที่ผมมุดใต้นั่นแหละ พอ ลงไปข้างล่างเนี่ยไม่ใช่แค่ตรงก็เห็นอีกลงไปตรงน้ำก็เห็นอีก
ก็เห็น อา
อ๋อแสดงมีหลายตัวเลย
ใช่ใช่แสดงว่าต้องมีคนมาทำพิธีเชิญวิญญาณหรือเชิญอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อใช้ตุ๊กตานี่มาเป็นตัวแทนเป็น
ตัวตายตัวแทนไปอืม
ตัว ใช่ฮะตัวแทนว่าปลดปล่อยไปแต่ละอย่าง
ตรงที่หนูยืนอยู่ข้างบนพอดีเป๊ะพี่โจ๊กลงไปเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะสูงกว่านั้นแล้วก็ที่
อืม
ใช่สูงกับ
เป็นคาบน้ำ
ปิ่มปิ่มตลิ่งเลย
อืม
อ่าใช่
ปิ่มเลยฮะ
มันว่าเป็นเพราะว่าข่าว
อืม
เด็กทั้ง3คนที่เสียชีวิตอาจจะพอมีข่าวปุ๊บทุกคนก็ค่อนข้างที่จะต้อง
ระวังตัว
ระวังตัวเพราะข่าวนั้นค่อนข้าง
ครับ
ดังนะ
ดังมากนะ
ดังดังดังฮะ
แต่พูดถึงว่าไอ้เทปเนี้ยถ้าเกิดว่าถามตัวพี่เองนะถ้าเกิดเปรียบเทียบความหลอนเนี่ย
ใช่
คือยังไม่เท่าไหร่แต่ความรู้สึกพี่ดีใจกับเทปนี้ที่ออกมาอย่างคือไงป่ะ
อืม
มันทำให้ว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วเขาเรียกว่าจะได้ฝากผู้ปกครองไว้
ค่ะ
อืม
แล้วก็ฝากเตือนสติเด็กๆที่ดูรายการเราด้วยนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าน้ำเนี่ยบางทีมันเห็นแล้วมันน่าเล่น
อืม
เราเป็นพี่เราเป็นผู้ใหญ่เรายังอยากจะเล่นเลยแต่เราจะรู้ limit ว่าเราเล่นน้ำระดับนี้ได้
นะ
อืม
อย่างตัวพี่เองเนี่ยเป็นคนว่ายน้ำไม่แข็งถ้าเรารู้เล่นคลองชลประทานแบบเล็กๆตื้นๆสักเอวเนี่ย
อืม อืม ซักเอวเลยเหรอคะ
ก็พอแล้ว
แต่ซักเอวก็เล่นน้ำสระว่ายน้ำนะ
แต่เด็กบางคน ว่ายน้ำเป็นเสร็จปุ๊บมาพอเห็นน้ำเชี่ยวๆโดดเลยอย่างเงี้ยอันตราย
อืมก็ต้องฝากผู้ปกครองบางทีเด็กเขาไม่รู้หรอก
ใช่
ใช
อันตรายหรือไม่อันต่รายหรือบางทีอาจจะมีอะไรก็แล้วแต่ที่พี่
อืม
ใช่
โจ๊กบอกคือดลจิตดลใจ
ค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ฮะ
นะคะดังนั้นก็ต้องฝากผู้ปกครองให้ดูแลด้วย
ใช่แล้ว
เอาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพิธีกรที่น่ารักทั้งสองคนคู่จิ้
ค่
ครับ
นของเราน้องปิงปิงแล้วก็พี่โจ๊กกี้ค่ะขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่
ะ
ครับ
ะ
เอ๊ะแล้วอย่างเราสองคนไม่ใช่คู่จิ้นกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่เอากลัว
ฮะ
เดี๋ยวอ้วน
แกกลัวอะไรฉันเนี่ย
ก็เห็นหน้าแล้วก็หิวซาลาเปาอย่างเดียว
โอ้โห จ้าแม่สวยใส
<laughs> ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสัปดาห์หน้านะคะเรามาเฮี้ยนกันต่อมาพิสูจน์กันสำรวจกันที่ไหนที่ว่าเฮี้ยน
ทุกวันศุกร์
ใช่แล้วค่ะ
สองทุ่มครึ่งเจอพวกเราแน่นอนครับ
ใช่แล้ว ค่ะวันนี้เราทั้ง4คนลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ